เดี๋ยวค่อยถวายพระอาจารย์นึง
ครับ นี่เป็นที่ที่เป็น
หืมได้ได้
กุฏิของ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมอบถวายเพิ่นตอนเพิ่นน่ะ
เป็นที่สถูป สถูปของ
อืม
พระเถระครับเอาโน่นโน่นเห็นเห็นสถูปพระโน่นแล้วโน่นเห็นไหมนั่น
ลงรถจะถึง
แสงสว่างมาแล้วแสงสว่างมาแล้ว
อาจารย์บอกกลับไปหลายๆขึ้นเนี่ย
อืมมีแสงสว่าง
ขออธิษฐานเพิ่นเปิดเจบอกโอ้ยมาเห็นแล้วบอกมาเห็นเด้อ
คือ พระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็ จะไม่ จะไม่หนีไปไหนครับไม่หนีไปไหนก็จะ
พอพระเจ้าตัดหญ้า
ภาวนา
พระเจ้าตัดหญ้า
ภาวนา ภาวนาอยู่บริเวณนี้ โน่นจะถูกเล็กๆนะครับ
โอ้มีคนตัดหญ้า
หลวงปู่โน่นนู่น ที่พระนนท์เป็นร้องไห้อยู่นั่นนะฮะ
ตรงไหนครับ
โน่นนู่นน่ะถูกเล็กๆต้นไม้นู่นน่ะต้นไม้
ตรงตรงที่เราไปนั่นไงลุงธวัชชัยที่เราไปนั่งสมาธิกันนู่นน่ะ
เออ ไอ้พระนนท์เป็นร้องห่มร้องไห้เพราะว่ายังไม่ได้ สำเร็จความเป็นพระอรหันต์ ก็เลยต้อง เสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้ พระเจ้าจะปรินิพพานและตัวเองก็ยังไม่ได้ สำเร็จ
แนมตรงนี้ไม่
ก็จึงมีความ โศกเศร้า ในการที่ อันนี้ก็เป็นที่
หมดแล้วคือ
ที่
เฮ้ยอินเดียคือทุกคนเห็นชัดเลย
บูชาสักการะ
มุมไหนผมแบบสวยที่สุดเลย
สรีระของพระพุทธเจ้า นี่เป็นที่ พอนิพพานตรงนี้นะครับพอนิพพานอันนั้นต้นสาระนะครับนั่นนั่นนั่นแหละต้นสาระ เออนั่นแหละต้นสาระอยู่ด้านในนะฮะอยู่ด้านในเนี่ย
สาระกำลังนี่คือต้นเดียวกัน
ต้นเดียวกันก็คือนางลางคู่อ่ะนางลางคู่แต่สาระเป็นดอกอันนั้นลูกใหญ่ไม่ใช่นะแล้วก็พอนิพพานด้านในนี้แล้วก็เอามาบูชาตรงนี้นะครับเพราะว่านี้มันมีต้นไม้สองต้นอยู่
บ้านเราเรียก
แล้วพระองค์ก็หันศีรษะนั่นจะเป็นรังคู่แบบนั้นนะครับนั่นน่ะนะไอ้ต้นรังคู่นะ ไอ้เป็นคู่แบบนั้นนะ แล้วนี่คู่เนี่ย
ต้นทรายใช่ไหมฮะ
อ่าต้นซ้ายเนี่ยแต่ว่าอันนั้นสองต้นนั่นก็ใช่นะสองต้นนั้น สองต้นรังนะสองต้น
แต่ไม่ใช่สาระไอ้ที่เป็นหนัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเป็นของศรีลังกาอันนี้พอนิพพานด้านในนี้ก็มา
อันนี้เป็นอะไร
ที่
แท่นแท่นที่พระนิพพาน
บูชา บูชาเจ็ดวันเจ็ดวันแล้วก็ นำ พุทธศิละหรือว่า ผ้าที่หรือว่า ศิละของพระพุทธเจ้าจะห่อด้วยผ้าขาวห้าร้อยชั้น แล้วก็ปิดปิดด้วยเหล็กทึบแล้วก็หามไป หามไปแล้วหามไปทางทางทิศเหนือนี่ครับทางทิศเหนือ แล้วก็ไปให้ประชาชนได้ บูชาสักการะครั้งสุดท้ายแล้วก็ ทางนี้ครับทางนี้
ตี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 ฮ่าฮ่า
ครับ ครับนี่ก็เป็นบริเวณ ความ สาระมโนทยานมีความ สวยงาม เป็นป่าสาระนะครับป่าสาระ อันนี้ก็เป็นที่เอ่อเป็นที่เก็บอัฐิของ พระอรหันต์นะฮะก็ ถือว่ามีความ ยิ่งใหญ่พระทั้งหลายก็ไม่หนีไปไหนครับก็พยายามที่จะ ให้สำเร็จพระอรหันต์ให้ได้ ในสมัย ที่ พุทธองค์ปรินิพพาน ถือว่าเป็น มีความ สวยงาม เอาให้นี่ให้นี่ด้วยนี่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 เจ้าเศรษฐีนี่
อิติปิโส ภะคะวะอะระหัง
ให้เลยให้เลยน้องว่ามันไม่ได้ มันยังไม่ได้ อันนี้ต้นสาระนี่หลวงปู่นี่นี่นี่ต้นสาระนี่ นี่ครับแบบนี้แหละที่ปรินิพพานก็ สาระแบบนี้ครับนี่คือต้นลังนะครับว่า ต้นลังบ้านเราเนี่ย ไม่ใช่ต้นดอกดอกไอ้อันนั้นไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่เพราะว่าในที่นี้เขาไม่มี อ่าไม่มี ไม่มี ระวังนะครับหลวงปู่ระวังนะครับระวังนะครับ ลูกน้องต้อง
อันปีนขึ้นมาได้ทางไหนวะ
เอาเอา ไม่ได้ปีนนะ เออเออสัมผัส เอาติ๊บติ๊บเอาให้เลยให้เลย ให้เลยให้เลยนี่ ผู้มีประโยชน์ <laughs> มีประโยชน์ ยาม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  มันบอกว่ามันเป็นยาม เอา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 คนยามคนยามเอาเลย เออไม่ต้องกลัวแย่งนี่นี่เอาเจ้าหน้าที่เอาเอาเอา เจ้าหน้าที่จัดไป จัดไปจัดไปนี่ต้นโรงเรียนหลวงปู่นี่แบบนี้แหละครับนี่ต้นสาระนี่ครับ เนี่ยต้นลังเนี่ยครับนี่แหละที่ปรินิพพาน ลังแบบนี้แหละนี่ เออ เออเราก็ไป เชื่อแต่ ก็ ไม่ได้เป็น เออเออ เอาเอาแม่ใหญ่ก็เดินมาแล้ว
เบิดละเบิดละ
เอาเอาเอ้ย
แจกผู้เดียวแล้วผู้สองผู้สามผู้สี่มา
อ้าวเป็นธรรมชาติธรรมชาติ
จังสิแล้วกันเร็วขนาด
ธรรมชาติธรรมชาติ ธรรมชาติธรรมชาติ
ให้เราบ่ได้แล้วว่า
เออเออเออ
ตอนว่าใหม่ๆเขาก็บ่ฮู้เนาะ
เออเอาเอามามาถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วหลวงปู่นิมนต์ครับ นิมนต์นิมนต์ นิมนต์นิมนต์ถ่ายรูปถ่ายรูป